สวัสดีครับวันนี้นะครับร้านโอสายห้านะครับจะมาแนะนำ นะครับวิธีการ เลี่ยมแบบใส่น้ำมันนะครับ อาจเป็นเบสิกพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ เผื่อ เพื่อนๆมือใหม่ บางท่านอาจยังทำไม่ได้หรือติดขัดตรงไหนก็ดูตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเราเดินฝาหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินฝาหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับให้เอาฝาหลังมาใส่ครับ อย่าลืมนะครับ เป่าฝุ่นทุกครั้งนะครับที่จะใส่ฝาหลังนะครับ เก็บรายละเอียดนิดหนึ่งแต่ว่าผมเป็นทำเป็นวิดีโอแนะนำก็เลย ไม่ได้ละเอียดมากดูส่วนสูงครับ นะฮะดูส่วนสูงสองฝั่งนี้นะครับ ดูส่วนสูงโอเค ดูนะครับให้ตรงนะครับดูให้ตรง เราเดิน เลี่ยมพระธรรมดานะครับอะไรก็ได้นะครับที่ลูกค้า สั่งให้เราใส่น้ำมันนะครับเราก็ ฝาหลังมานะครับเล็งให้ตรงก่อนนะครับดูเล็งให้ตรงส่วนสูงให้ได้นะขอบฝาให้ตรงนะโอเคครับทีนี้เราก็ เริ่มใส่อุปกรณ์ที่เราจะ ใส่น้ำมันเข้าไป นะครับด้านล่างนะครับ ผมจะใส่น้ำมันจากด้านล่างลงไปด้านหัวเพราะฉะนั้นผมจะเดินน้ำยา ทางด้านหัวก่อนครับก็คือเอา นะครับเอาใบมีดนะครับใบมีดยาวนะครับตัวนี้เป็นใบมีดเทพนะครับ ใส่เข้าไปด้านหัวนะครับให้เหลือจาก ฝานะครับห่างจากฝาประมาณแปดมิลนะครับไม่เกินหนึ่งเซนนะครับโอเค โอเคครับส่วนด้านล่างนะครับ ผมจะใส่เข็มเข้าไปนะครับ แถบนี้ผมถือเป็นด้านล่างนะเราใส่เข็มเข้าไป ยาวเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับโอเคประมาณนี้ นะครับแล้วก็เอาคลิป อเนกประสงค์นะครับหนีบไว้นะครับหนีบไว้แบบนี้นะครับ ให้ตรงให้ได้ตั้งฉาก จัดเตรียมให้ดีครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับเอาสองตัวที่คุมทั้งซ้ายขวานี่ออกนะครับ ก่อนเดินน้ำยาทุกครั้งนะครับนะอย่าลืมนะครับเอาใบมีดสั้นเช็คก่อน นะครับว่ามันมีจุดติดไหมโอ้โหถ้ามันติดกัน แกนกับฝามันติดกันกรณีนี้ก็จะเกิดปัญหาฟองอากาศนะครับฝั่งนี้ไม่ติดนะครับแต่ติดฝั่งนี้ถ้าติดฝั่งนี้เราคาไว้นิดหนึ่งนะครับโอเคครับเอาน้ำยามานะครับ ขออนุญาตใช้ขวดกาวนะครับโอเคครับดูการเดินน้ำยานะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดนักเพราะว่าผมเอากล้องตั้งข้างหน้านะโอเคครับ ปึ๊บเดินน้ำยาไป นะครับ วันนี้นี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันนะอืมโอเค step แรกนะครับผมเดินไปแค่นี้ นะครับรอแป๊บหนึ่ง นะครับหนีบนะครับ ชิดขอบนะค่อยๆปล่อย สังเกตเวลาหนีบครับฝั่งนี้เด้งนะครับเราต้องรีบ มาหนีบฝั่งนี้เลย ปึ๊บเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจจะตะตะกุกตะกักหน่อยเพราะว่า ทำงานไม่สะดวกถ่ายไปด้วย ชึบมาค่อยๆไล่มานะครับ ปึ๊บค่อยๆไล่มาหาเข็มนะครับย้ายถึงเข็ม ชึบอ่ะโอเค ครับ โทษ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าน้ำยานะครับจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ยังไม่ถึงเข็มเราก็ชะลอตัวแป๊บหนึ่งครับ ให้เขาเซตตัวหน่อยแป๊บหนึ่งครับ ส่วนน้ำมันนะครับที่ลูกค้า นำมาให้นะครับ เราก็เตรียมไว้ไว้อัดเข้าไป ของผมจะอัด อัดด้านท้ายนะครับอัดท้ายโอเคครับ โอเคครับลองหนีบดูซินะครับอย่าให้ถึงเข็มนะครับ พยายามอย่าให้น้ำยามันวิ่งไปถึงเข็ม โอเค <coughs> ปึ้งอ่าโอเคสังเกตว่าน้ำยาไปไม่ถึงเข็มนะครับ เดี๋ยวหยิบผิด โอเคครับเติมนิดนึงครับก่อนเติมก็ไล่อากาศนิดนึง อึ๊บอ่าโอเค ครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันนะครับน้ำมันเนี่ยฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้ ตรงเข็มที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเราเอาเข็มแหย่ไว้แล้ว ด้านล่างนี้นะครับดึงออกนะครับ นะครับดึงออกแบบนุ่มนวลนะครับแล้วเราก็เติมน้ำยาให้เต็มครับอ่า ครับเติมให้เต็มแล้วเราก็หนีบรอยเดิมโอเคครับ ครับโอเคครับอืม รอแป๊บหนึ่งนะ ให้น้ำยาเซตตัวนิดหนึ่ง อ่ะโอเคครับหลังจากนั้นนะครับเอานิ้วโป้งนะครับอยู่ด้านบนนิ้วชี้นิ้วกลางอยู่ด้านล่างนะครับ เอา น้ำมันมานะครับเปิด <coughs> แป๊บหนึ่งโอเคครับ แน่นไปหน่อยโอเค ครับน้ำมันอะไรเตรียมผ้าไว้นะครับอาจจะมีเลอะๆเทอะๆบ้าง นะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าเราถ่ายภาพด้วยใส่เข้าไปครับ ตึ้งใส่เข้าไปแล้วทีนี้เราก็ ดันมันลงไปครับ ดันลงไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบอัดเข้าไปนะครับเห็นปะ น้ำมันก็จะเข้าไป น้ำมันมันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในแต่พยายามอย่าให้มัน มาตรงจุดที่น้ำยายังไม่ชนกันนะครับโอเคครับหมดแล้ว จะเติมมากกว่านี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ โอเค หมดเอาลมดันเข้าไปอีก ปึ๊บให้มันหมดให้มันหมดจริงๆลมดันเข้าไปชิปใส่แล้วอ่าโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะนะครับเราจะเอานิ้วโป้งอยู่ด้านบนนิ้วกลางอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปตรงนี้ให้เต็มก่อนนะครับก่อนที่เราจะดึงเข็มออกนะครับ ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาตรงนี้ให้เต็มก่อนแล้วก็ ค่อยดึงเข็มออก โอเคครับมา ไล่อากาศก่อน ให้ถึงเข็มนะครับเห็นป่ะมันจะไปคุมเข็มไว้นะครับ อึ๊บสังเกตนะครับพอมันเดือด เดือดแล้วก็บีบ อึ๊บดูนะครับอ่าแล้วก็ดึงออกเลยครับ จึงเรียบร้อยครับแล้วก็หนีบหนีบเข้าไปอย่างนี้ หนีบย้อนเข้าไปโอเคครับ นะฮะมันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะไม่มีรอย เปื้อนน้ำมันอันนี้เราก็หนีบไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นปึ๊บนะครับประมาณนี้ นะครับนะครับก็เพื่อนลอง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 ทำกันดูครับเพราะว่า อย่างผมเวลาลูกศิษย์บางเบาผมก็จะมาทำคลิปทำอะไรให้ในเพจนะครับ อลองดูนะครับสังเกตมันจะมี มันก็จะเป็นน้ำมันอยู่นะครับจะไม่มีรอยต่อนะครับของรอยน้ำมันเลย นะครับ คลิปนี้นะครับอาจจะไปซ้ำกับครูบาอาจารย์นะครับหรือว่าท่านใดที่เคยทำไว้แต่ก่อนเก่าก็ผมในนามร้านโอสายห้าก็กราบขออภัยนะครับขออนุญาตเผยแผ่ความรู้นะครับให้เพื่อนๆมือใหม่ ได้ศึกษากันต่อไปครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ